สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเส้นทึบที่อยู่กลางถนนนั่นเองนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะตามพระราชบัญญัติการจราจรปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ หก ค่ะระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าอย่าขับรถไปทับหรือคล่อมเส้นนี้ค่ะยกเว้นในกรณีที่เราเปลี่ยนช่องทางนะคะหรือว่ากลับรถนะคะเออก็คลุมเครืออยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าสรุปโดยรวมก็คือถ้าเราทำผิดผิดกฎข้อนี้นะคะจะทำให้เราโดนปรับนะคะ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันรถของเรานะคะก็คือในขณะที่เราแบบขับรถทับเส้นนี้อยู่นะคะแล้วเกิดชนตุ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเป็นฝ่ายผิดในทันทีนะคะในความเสียหายครั้งนั้นการที่เราเป็นฝ่ายผิดมีผลกับเรายังไงแน่นอนว่าเวลาถึงการจ่ายเบี้ยต่ออายุกับบริษัทเดิมที่ทำไว้ตอนชนนะคะจะทำให้เราโดนเพิ่มเบี้ยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากได้รับการลดเบี้ยประกันกับบริษัทเดิมเพราะว่าประวัติดีแล้วก็พอใจในการให้บริการของบริษัทเดิมนะคะเป็นไปได้คือเส้นนี้นะคะหลีกเลี่ยงค่ะอย่าไปขับทับขับคล่อมนะคะเพราะว่าถ้าชนขึ้นมาเราจะโดนเพิ่มเบี้ยประกันนะคะจะต้องยุ่งยากค่ะทำจะต้องหาบริษัทประกันใหม่ทำนะคะจะต้องมีขั้นตอนของการถ่ายรูปรถใหม่นะคะเพิ่มเอกสารใหม่นู่นนี่นั่นนะคะที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากไว้นะคะเส้นทึบอย่าไปทับค่ะอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ